มาดูเซตเนื้อเขา ตอนแรกนึกว่าจะจัดเป็นแบบในรูป แต่อันเนี้ยมันก็ ไม่ได้สวยเท่าในรูปเนอะมันเป็นของจริงก็แต่เนื้อเนี่ยมีความชิ้น เขาเรียกว่าอะไรดี ชิ้นมันแทรกเนี่ย วันนี้จะมาที่ร้านไซตามะจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จะมากินปิ้งย่างเนื้อ A5 ร้านนี้มี 3 ราคาตามระดับความดีของเนื้อ วัวกันนะจ๊ะ เราก็รองท้องรอเนื้อกันด้วย อาหารญี่ปุ่นซูชิหน้าตุมๆกันนะจ๊ะ เอาเข้าจริงๆก็ ตัวชิ้นปลากับในรูปแบบมันจะต่างกันนิดนึง อันนี้มันจะมาจุ๋มจิ๋มหน่อย ชิ้นแค่เนี้ย แต่ในรูปแบบชิ้นจะใหญ่คลุมมากกว่านี้นะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวทรัฟเฟิล มีกลิ่นทรัฟเฟิลน้อยๆ แต่ไม่ค่อย คือถ้าข้าวอ่ะมันนิ่มดีมันโอเคอยู่แล้ว แต่อยากจะกินในความที่มันเป็นเนี่ยเห็นไหมอันนี้จุ๋มจิ๋มนิดนึง แต่อยากให้ข้าวอ่ะมันมีรสน้ำส้มมากกว่านี้ อันนี้คือข้าวไม่ได้มีความอมเปรี้ยวออกมาเลย ตัวนี้เป็นแซลมอนฟัวกรา ให้ฟัวกรามา ส่วนหนึ่ง ถ้าดูไซส์ประมาณขนาดนี้ก็ ที่พิษโลกก็มีโอชิเนะก็ให้ประมาณอย่างเงี้ย น้ำจิ้มปิ้งย่างมีอยู่4แบบ อันนี้เป็นน่าจะเป็นน้ำจิ้มจิ้มเนื้อ ตัวนี้จะอารมณ์ กึ่งซีฟู้ดอ๋อไม่ใช่ ตัวนี้น่าจะเป็นไม่รู้ว่าดูมันเผ็ดอะตัวนี้ซีฟู้ด ตัวนี้น้ำจิ้มสุกี้ เดี๋ยวจะลองแค่เอาเทให้หมดก็แล้วกัน <laughs> ขอให้ถ้วยเขา4ถ้วย แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าแต่ละอย่างไอ้ดูนี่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  ไอ้ วุ้นนะจ๊ะ ไอ้วุ้นนะวุ้นนะขนลุก มาดูเซตเนื้อเขา ตอนแรกนึกว่าจะจัดเป็นแบบในรูป แต่อันเนี้ยมันก็ ไม่ได้สวยเท่าในรูปเนอะมันเป็นของจริงก็แต่เนื้อเนี่ยมีความชิ้น เขาเรียกว่าอะไรดี ชิ้นมันแทรกเนี่ย ขอพูดเขามีเนื้อ4แบบมา4แบบเลยนะ ต้องพูดไว้ แต่ว่าการจัดเรียงของเขาอะเห็นไหมทรงมันจะคล้ายๆกัน แต่อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เป็นเนื้ออีกชิ้นส่วนหนึ่ง ไม่ใช่อีกแบบหนึ่ง
มาจะแพงกว่า500 990 บาท
เนื้อพวกนี้ถ้าถามจริงจะต้องให้มันสุกมากเกินไหมไม่ต้องนะเพราะว่าถ้าเนื้อสุกมากเกินรสชาติมันจะไม่ค่อยโอเคเดี๋ยวจะลองเริ่มจากชิ้น นี้ ตามมาดูตามมาดูตามมาดู น้ำจิ้มนี้คือน้ำจิ้มเนื้อโดยเฉพาะนะครับที่เขาดีไซน์ของเขาออกมา เนื้อจึกๆควันตุยๆ ดีสุกกำลังดีแต่ตัวเนี้ยไม่น่าปิ้งนานเกินสุกเกือบจะ 100% ละ เนื้อมันจะกระด้างขึ้นมาอีกนิดนึง โอ้โหมาเรื่อยๆมากๆ ลองน้ำจิ้มนี้เขาบอกว่าเป็นน้ำจิ้มไอ้ชาบูอะไรสักอย่างหนึ่งของเขาอะคือตัวนี้ไม่ใช่สุกี้นะ เหมือนน้ำจิ้มไก่ย่างเลยลองกินกับเนื้อดิอร่อยเหมือนกินไก่ย่าง ควันลอยๆความบางกำลังโอเค โอ้โหมาแล้วอร่อยมาก ควันตุยๆ เดี๋ยวย่างเซตสองแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง <laughs> ผักเขาเรียกว่าอะไรวะ ขอพักเตาไว้ก่อนไอเนื้อหมดไปเรียบร้อยแล้วสรุปเขาบอกเขาเคลมว่าเป็นเนื้อ A5 นะเว้ย แต่มันก็โอเคไหมก็เห็นมันแทรกเยอะดีแต่ก็เข้าใจว่าเนื้อ A5 มันควรจะแบบมันเยอะกว่านี้อีกอะอะไรเงี้ย มาแล้วจ้า ชุดนี้เป็นชุด เขาเรียกว่าอะไร ซาซิมิแบบ extra มีปลาฮาชิมะ ก็เป็น อันนี้ มันต้องชื่อประมาณนี้ อารมณ์ก็เหมือนกับเป็นปลาเก๋าบ้านเราไหม กับอิซูมิไดที่มันดูจะแพงๆหน่อยเนาะ ก็คืออย่างพวกนี้อ่ะโอเคถ้าสองอย่างนี้เนี่ยมันโอเคอยู่แล้วมันก็ได้แต่คราวนี้มีหอยปีกนก แต่หอยปีกนกเนี่ยที่กรุงเทพตอนนั้นที่ อีกแบรนด์หนึ่งเขาจัดอ่ะ599ที่เป็นบุฟเฟ่หอยปีกนกก็รวมอยู่ในนั้นนะ ซึ่งถามว่ามัน extra มันพิเศษไหมก็โอเคแต่อย่างชุดนี้โอเคมีโฮดาเตะชิ้นใหญ่หนา กุ้งโบตันนะจ๊ะ ดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งไซส์ใหญ่มีซีฟู้ดแล้วไม่กลัวเลี่ยนพูดเลยกินเข้าไปเถอะ นอกนั้นก็เป็นตัวที่เคยกินมาเยอะๆอยู่แล้ว มาลองดูทูน่าแล้วกันปกติทูน่าเนี่ยหากินที่มันอร่อยยากมาก อันนี้ไม่จืด อันนี้มีรส ทุกทีจะจืดๆเนาะ ส่วนพวกแซลมอนพวกอะไรคงไม่ต้องกินให้ดูละหลายคนคงได้กินมาเรียบร้อยแล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวบรรเลง ซาซิมิกันเลย วาซาบิดอง <laughs> ถ้าจะสังเกตกินไป3แก้ว 3แก้วอย่างเงี้ย หน้าแดงจ้ะ มันแดงเพราะวาซาบิแน่เลย ให้เขาเติมให้ วันนี้จะไม่ให้ดูมาเพราะตัวนี้เลย เมนูหอยเป๋าฮื้อ <laughs> ดูมันจะสับสนตัวไปเองว่ามันเป็นหอยเป็นตัวอะไร เขาบอกเขาปรุงรสมาแล้วนะจ๊ะ ไม่ต้องเอาไปปิ้งย่างอีก หนึ่งตัวเบี้ยเนี่ย ถ้าถามขนาดเหรอ เขาหั่นเป็น3ชิ้น ใหญ่กว่าเหรียญ10 ชิ้นเนื้อที่เขาสไลด์มา เขาบอกว่าจิ้มกับน้ำจิ้มพอนสุ เป็นน้ำจิ้มเปรี้ยว จัด ขอบคุณครับ อารมณ์คล้ายลมควัน อมหวาน ความหนึบ ก็ได้อยู่นะ ได้ แต่แบบอารมณ์ไปภัตตาคารจีนรอบอื่นๆ จะหนึบ กว่านี้แล้ว texture จะคนละแบบกัน โอเค ค่อยมาคนละ2ตัวสำหรับโปร 1299 แต่ถามว่าความคาดหวัง ถึงความหนึบกรุบกับความเป็นหอยเป๋าฮื้อ มากกว่านี้ กลิ่นอันนี้คืออารมณ์เหมือนปรุงรสมาครบหมดเรียบร้อยละ มันก็เลยไม่ค่อย วิ่ง หอยนางรม เมื่อวานก็ไปจัดที่ ฮังกี้ฮิลพิษณุโลก อันนั้นน่ะ หอย body ใกล้เคียง แต่ทางด้านนู้นจะมีเฉลี่ยตัวใหญ่เพิ่มมากกว่าตรงนี้เล็กน้อยนะจ๊ะ งั้นอันนี้ก็คือถามว่าหวือหวาไหม ธรรมดาไปละ เพิ่งกินไปเมื่อวาน นี่ <laughs> เหมือนเดิม ก็จะเป็นอารมณ์ฟัวกาบางอย่างบ้าง เป็นอารมณ์ทรัฟเฟิลบ้าง ก็ใช้ได้ แต่แบบ <laughs> ครีบปลาตาเดียวมันสั้นไปนิดนึงไง เราอยากจะกินครีบปลาตาเดียวให้มันอร่อยกว่านี้ ไปกินที่บางแสน Pepper Pepper International Buffet อันนั้นน่ะราคาเซตที่ไปกินตอนนั้นคือ800แต่ ให้มาเป็นซาซิมิครีบปลาตาเดียวแผ่นยาวมโหฬารบอกเฮ้ยที่ไหนเขาเสิร์ฟวะ ครีบปลาตาเดียวทำซาซิมินี่คือแบบราคาต้องเป็นพันเท่านั้นคุณถึงจะเสิร์ฟให้แต่ที่บางแสนเสิร์ฟตอนนี้เห็นมีโปรเป็น999บาท แล้วก็เพิ่มอูนิเข้าไปว่าเฮ้ยอันนั้นก็คุ้มแต่ถามว่าอันนี้คุ้มไหมก็ถือว่าโอเคนะ ก็กินมา1,299ก็ไม่เรียกว่าแย่ จ้ะ อย่างที่บอกเขาแหละ พอข้าวที่นี่มันไม่ออกเปรี้ยวมันก็เลย กินแล้วมันไม่ชื่นใจอะเนาะ ครับ มันจะออกอมเค็มๆไอ้ไข่ปลาแซลมอนนิดนึงด้วย มันเลยทำให้รสมันไม่ตัดเลี่ยนหน่อย แต่ตัวครีบปลาเดียวนี่ไม่ละลายเลยละลายหายไปเลย แปลงร่างหอย พักท้องของคาวมาเจอ อ้อ อา อา เยอะๆเยอะๆจ้ะ เยอะเยอะนะจ๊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 ะ โอ้โหสตรอเบอรี่ก็ลูกเบ้อเร่อเลย เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นตามฤดูกาลนะเนาะไอ้ตัวเนี้ย มีชาเขียวกับถั่วแดงนะ ก็ อาจจะยังยั่วไม่พอเชื่อว่าหน้าก่อนจะแล้งขนาดเนี้ยเมลอนก็ไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆ1,299 1,300แหละ ลองดูว่ามันฉ่ำก่อนนะ หอม แช่เย็นมาให้ด้วย ดีมาก ชิง รสถั่วแดงนะจ๊ะ อืม อืม อื ดีมาก ไปซื้อที่ ดองดองดองกิ 80 กว่าบาท อย่างนี้เลยได้มาลูกหนึ่ง 80 กว่าบาท แต่อันเนี้ย ความฉ่ำของสตรอเบอรี่บอกเลยดีโคตร อมเปรี้ยวๆ แล้วมาตัดหวานกับไอตัวชาเขียวกับเนื้อแป้ง ดูความฉ่ำของน้ำ กัดน้ำสตรอเบอรี่ฉ่ำอ่ะ อิ่มมากสรุปอิ่มจริงๆเลยตอนนี้ก็เอาไอศครีมมาอีก2รสรสนี้เป็นรสชาไทยรสนี้เป็นรสบลูเบอรี่อยากกินเปรี้ยวๆให้มันแบบสดชื่นขึ้นมาบ้างนิดนึงช้อนไม่ได้เอามา no แต่มีช้อนจะอยู่อย่างนี้ละ แต่ครีมครับจะเป็นตัวนี้แล้วก็จะมีช้อนอยู่ข้างในเห็นไหมแล้วก็หยิบช้อนขึ้นมา ตักได้ตามปกติเมื่อกี้สั่งไป2รายการมีบราวนี่ครีมสดอีกอันหนึ่งยังไม่มาดูจะรีรอนิดนึงตัวแคนตาลูปหมดไปละส่วนตัวนี้ที่มีหักครึ่งลูกเบลอใหญ่กว่าหัวเท่าปากชามไอติมเลยเอามา mix อันนี้น่าจะโอเคอยู่เดี๋ยวชิมให้ดูนะที่ของหนองโพ เขาขายที่ถ้วยละ49 บาทกินมา2ถ้วย100จ้า โอเคกลิ่นหอมหอมจริงนะหอมบลูเบอร์รี่แบบหอมเนียนนมโคไม่ใช่ย่อยนมโคแท้ๆร้านนี้เขาให้นั่งกิน3 ชั่วโมงแน่ คืออิ่มเตาอิ่มอะไรเรียบร้อย แต่ยังนั่งต่อเพื่อที่จะกินเบียร์เพราะว่าถ้าเกิดกลับไปห้องก็ต้องแวะซื้อเบียร์ที่7-Eleven ไปกินที่ห้องอยู่ดีนั่งกินตรงนี้ไปก่อน แล้วไปที่นู่นก็จะได้ซื้อน้อยลงนิดนึงนิดนึง